สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Gear Up Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ RanDagger นะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมาสอนมือใหม่นะครับ เริ่มต้นหรือว่าเพิ่งเคยจะมาเล่น อี พี สิบสอง หรือว่าเพิ่งเคยมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม อ่าอันดับแรกนะครับ เราสร้างตัวละครเสร็จนะ แล้วก็เลือกโรงเรียนได้เลยนะ ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบโรงเรียนไหนลงโรงเรียนนั้นเลยนะครับผม อ่า หัวข้อที่สองก็จะเป็นเพศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพนะครับผม อีกสองอาชีพนี้คือต้องทำ ตามเงื่อนไขนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเลือกอาชีพมายากลแล้วกันนะครับ อันนี้เลือกหน้าตาเลือกได้เลยนะครับ ทรงผมด้วยนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ซี เอช โอเค ตั้งชื่อเสร็จเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม ใครสมัครใหม่เนี่ยก็คือใน ไอ ดี ก็คือเขาจะให้ใส่รหัส รหัสตอนเข้าเกมทุกๆครั้งนะครับผมกรอกครั้งแรกมันจะมีสองแถวให้กรอกนะ เราตอนนี้เราต้องจำให้ได้นะครับสำคัญมากนะ อ่า นี่ผมกรอกไปแล้วนะครับผม ก็ อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราเปิดนี่ตัวนี้สีแดงเนี่ยมันต้องเปิดอยู่แล้วแหละ อ่า เปิดสีแดงไปก่อนเลยนะครับผม แล้วเราก็ หาแฟชั่นก่อนเลยนะครับ ที่จะทับชุดนะครับผมก็เป็นกล่องนี้นะครับ กล่องสีเงินเงินเนี่ยนะครับ อันนี้เราจะไม่ใส่นะครับผมนี่แฟร์สีแดงนะ คือ มันมันบวก อี เอ็กซ์ พี น้อยเราเราไม่ต้องไปใส่เลยอันนี้ เรามาใส่ไก่นะครับ นี่กล่องแดงๆอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดสองครั้งนะ ปึ๊บ นี่เราก็มาทับกับชุดได้เลย หัวก็ทับกับหมวกได้นะครับ หลายคนไม่รู้ เสื้อทับไปก่อนเลยนะ รองเท้า ทับให้ครบนะครับ ไหนวะ โอเค ทับครบแล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มา เปิดกล่องนี้อีกทีหนึ่งนะ ที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับผม เปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่รถก่อนเลย เขาจะมีกล่องข้าวมาให้ด้วยนะครับ จี เอ็ม จะมีกล่องข้าวแถมมาให้สิบอันนะครับ กดใช้ได้ทีละสี่กล่องนะ ทับซ้อนได้นะครับ อันนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็เปิดไปเลยเซตคูณนะครับผม เซตนี้ดีมากนะ คูณแบบ น่าจะ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รวมๆกันแล้ว เรากดใส่ให้หมดเลยนะครับ นี่ ใส่หมดเลย แล้วก็มีหมาด้วย อันนี้ สำคัญเลยนะครับ หมานี่ก็คือเรียน skill แล้วก็กดเลือกเลย มันจะเป็น skill ฟื้นฟูเลือดให้เรานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม เซตพร้อมเวลง่ายไหมครับ ประมาณนี้เลย ถ้ากล่องข้าวเนี่ย เราใช้เนี่ย แล้วมันหมดเนี่ย ผมคิดว่าไม่พอแน่ๆนะครับ ซื้อในในช็อปได้นะครับ ห้าสิบเก้า point เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ซื้อในช็อปได้นะ มันตกอันละ อันละหนึ่ง point เออ จะได้สอง จะมีแพ็คสองร้อยอัน แล้วก็แพ็คสิบอันนะครับ เราไปไปเลือกดูได้นะ อ่า หรือ หรือไม่ถ้าใครมี M ก็ไปซื้อในตลาดได้ ซื้อ M แล้วมากดได้ ถ้าใครแบบ เออ มี มี M อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไปซื้อ M มาไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาซื้อในตลาดได้ก็ นี่ตกอันละ ห้า เอ็ม นะครับผม หน้าตาประมาณนี้เลย มันเหมือนกันนะ ใช้ได้ก็คือทับซ้อนได้สี่อันเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอันแจกเขาจะทำรูปร่างแบบ เออ สีจะไม่เหมือนกันนิดนิดเดียวอะแต่ว่ารวมๆแล้วเหมือนกันนะครับ คุณสมบัติประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็จบคลิปเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครสนใจโหลดมาเล่นได้นะครับ Randagger เป็นแนว อี พี สิบสอง นะครับผม ก็มันแน่นอนครับ จี เอ็ม ดูแลดีด้วยนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับผม อ่า ไม่ว่าเป็นจะเป็นกิจกรรมตีบอส กิจกรรมของไฟฟ้า กิจกรรมวอลก็แจกตังค์ด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนเล่นใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผม ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ
No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains.